กองปราบไล่ล่าขบวนการส่งยาเสพติด ขยายผลค้นรัง พบของกลางอื้อ กองบังคับการปราบปราม และกองบังคับการตำรวจทางหลวง ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาสองราย สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง สอง กองกำกับการ สี่ กองบังคับการตำรวจทางหลวง พบรถนั่งส่วนบุคคล Honda City สีเทา ขับขี่มาด้วยความเร็วลักษณะมีพิรุธ จึงมีการเรียกให้หยุดเพื่อตรวจสอบ ปรากฏว่าคนร้ายภายในรถนั่งมาสองคน ได้มีการขับเร่งเครื่องหลบหนีเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ขับไล่ติดตาม เพื่อสกัดจับรถยนต์คันดังกล่าว โดยระหว่างการไล่ล่านั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยินเสียงคล้ายอาวุธปืนตลอดการไล่ล่า หลังจากนั้นคนร้ายขับรถหลบหนีไปได้ มุ่งหน้าไปในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู เบื้องต้นพบว่ามีร่องรอยคล้ายกระสุนปืนจำนวนหนึ่งรอย ทะลุผ่านบริเวณกันชนด้านหน้ารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยขณะเกิดเหตุไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือประชาชนได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด จากการสืบสวนทราบว่ากลุ่มคนร้ายเป็นขบวนการค้ายาเสพติดโดยมีหน้าที่ขนส่งยาจากประเทศเพื่อนบ้านมาส่งกระจายทั่วภาคอีสาน ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนได้หลบหนีไปอยู่ที่หมู่ห้า ตำบลเมืองหมี อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐาน ขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองราย พร้อมทั้งได้ทำการสืบสวนเพื่อทลายเครือข่ายแก๊งค้ายาเสพติดดังกล่าวด้วย ต่อมาเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกำลังจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดดังกล่าวในพื้นที่จังหวัดหนองคาย อุดรธานี และหนองบัวลำภู โดยจากการตรวจสอบยังไม่พบตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการจับกุมตัวในรงค์ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งที่สั่งการไปส่งยาเสพติดตามจุดต่างๆ พร้อมตรวจยึดของกลาง ได้แก่ยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง ยาไอซ์จำนวน เจ็ดสิบห้าจุดสอง กรัม ยาเสพติดให้โทษประเภทที่สอง ยาเคหรือเคตามีน จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กรัม อาวุธปืน สี่ กระบอก เครื่องกระสุนปืน หนึ่งร้อยสามสิบสอง นัด รถยนต์ หนึ่ง คัน เงินสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และของกลางอื่นๆอีกหลายรายการ นอกจากนี้ยังได้จับกุมนางสาวยา พร้อมด้วยของกลางเป็นยาบ้า สามสิบ เม็ด โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหา ส่งให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้ยังพบว่าหนึ่งในผู้ต้องหาที่จับกุมได้ มีคดีที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดข้ามโขง สี่ ล้านเม็ด ที่จังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยกลุ่มคนร้ายมีพฤติการยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ก่อนที่จะหลบหนีข้ามไปยังฝั่งสปป.ลาว